อันนี้มันชื่อดิกนะครับ เป็นหมาเพศเพศเพศเมียนะครับผมเนี่ย โอ้โห มาก็ได้ โอ้ เสียบ สวัสดีครับผมคนพเนจรนะครับคลิปนี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับผมเอาปุ๋ยไปเซอร์มันนะครับอยู่กับคุณนะครับซึ่งทางนะครับต้องผ่านโหยนะครับเนี่ย เออ เนี่ยแล้วก็ปุ๋ยครับ เห็นบ่ ไปครับ ลุย โอ้ โหไปได้บ่นอน เออ เออ เออตาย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  ผมต้องขอจับแฮนด์รถซะก่อน ผ่านน้ำครับ อือ เอ้ย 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 ครับผม <laughs> ยานมื่นสายครับเออ ขับระมัดระวังนิดนึงครับผม เบิ่งทางอือ เออ ตอนนี้แบบรถยกล้อได้เลยนะครับโอ้ โอ้ ไถแต่ว่ารถแห้งครับ <laughs> เวฟร้อยสิบไอ ครับผม ทางเส้นนี้มันทุรกันดารอยู่แล้วครับผม ดินเท่านี้ก็เป็นดินมืดๆนะครับผม ซึ่งผมต้องขับรถเถอะแข็งๆ เห็นบอกมันเป็นดินเหนียวครับเป็นดินมืดๆโอ้โห โอ้ เออขับเพื่อเลยญาติขับรถต้องหัดนำทางแบบนี้ครับผม จากได้ขับแข็งเร็ว อ่ะ โอ้โอ้โห อุ้ย ไปกันครับ โอ้ คือฮอดแล้วครับผมไปอีกจักหน่อยก็เป็นไร่มันผมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเขาเขต ไร่มันของเกษตรกร ที่นี่แล้วนะครับ ต้องขี่รถไปอีกประมาณจัก เจ็ดแปด เมตรนะครับผม เจ็ดแปดร้อยเมตร ประมาณนั้นก็ฮอดไร่ผมแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้อ่อนแค้นมากนะครับ เพราะว่า กึ่ง รถครับผมต้องบีบแน่นๆยันรถล้ม นี่ครับปูมันครับผมอยู่ให้ครับเนี่ยก็เอาปุ๋ยไปเซอร์นำ แต่ว่าปุ๋ยตัวนี้ยังจะไปเซอร์ตัวเหลือแล้วนะครับผม คือพ่อผมโทรสั่งนะครับผมก็เลยเอาปุ๋ยไปเฮอนะครับ เอ๊ะ ทางก็ได้โอ้ ทำเดินน้อสิได้ทางปูนซีเมนต์ ป้าโคกนะครับดีครับผม ให้เท่านี้ก็เป็นให้ห้องบ้านมุงเคียวนะครับกับบ้านผมเองนะครับผม อำเภอชนุมานนะครับอำนาจ อุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้แต่มันงามๆครับผม เบิ่งกว่า แต่ผมงามได้มันแถวนี้ อันนี้ก็เป็นให้ผมนะครับเนี่ย พูดเลยมันก็บ่งามครับแผ่นนี้ เพราะว่ามันมันคือต้นไม้ครับมันมีต้นไม้ต้นไม้ยูคาติด มันง่ำกันครับ เออ มันก็เลย บ่งามครับเนื่องเนื่องจากต้นยูคาต้นอันนั้นแย่งอาหารกัน แล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม โอ้ธรรมชาติสวยงาม อ่า และมันนี่มาขาบอนนี่แหละวันแท้หนำ เดี๋ยวผมจัดปุ๋ยมือ เออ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  โอ้ ไปได้บ่น้อนี่ล้มเนี่ย โอ้บ่ล้มเว้ย เบิ่งเอาทางแต่ลุ่มแต่บ่อครับ เอ้า เราต้องขี่เข้ามาทางหญ้าครับ เอ๊ะ โอ้เออเออเออยังบ่หมดยังบ่หมด โอ้นี่มันมื่น เวลาตา เออ โอ้โห จะให้มันครับพี่น้อง เออ โอ้ อ่าอ่าอ่าเออปุยปุยปุยตกปุยตกปุยตก มาน้อยมาตอนหลับเลยครับ <laughs> อ๋อได้เย็บคอ อ๋อแล้วครับผม นี่ไปซื้อเมดแล้วครับบาทนี้ บ่มีคนรับพัสดุครับ <laughs> สงสัยเราอยู่ลุ่มมั่งครับเดี๋ยวไปเฮาขี่รถไปเบิ่งทางลุ่มกันครับ พ่อกับแม่จักพ่อกับแม่ผมจักไปทางเรือ เอ๊ะ ถอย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  เออเออ อืม เย้ครับเจอแล้วเจอแล้ว บอลอยู่แล้ว โอ้หมันงามครับปีน นี่ครับกำลังปูมันครับเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาซื้อ โอ้โห จัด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  มาแล้วครับมาแล้วมาต้อนรับแล้ว เออเออ ขึ้น โอเค <laughs> อันนี้มันซื้อดิกนะครับเป็นหมาเพศเพศเพศเมียนะครับผมเนี่ย ไป หาปู่มันครับผม เกี่ยวไปเสื้อเสื้อปุยนี่ เสื้อเสื้อปุย เสื้อแพทย์เหรอ อ๋อ อ่ะครับเดี๋ยวปลูก เดี๋ยวปลูกมันครับ นี่นะครับผมการปลูกมันเนี่ยเราต้องเอา ตาเห็นบ่ครับตานี่น้อยมันเนี่ย เนี่ยเซฟลงไปครับผม โอ้โห มานี่ก็ได้ โอ้ เสียบ เสียบ มึงคือมามันเบอร์มันเบอร์ผมปลูกมันครับ ปลูก ปลูก อ่ะ เรียบร้อย จักไร่นี่แม่ ปลูก โอ้ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปสำรวจป่ากันนะครับ นี่ครับมาเบิ่งป่าแถวนี้ครับผม เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อู้นี่ครับป่านาคำดีนะครับเนี่ย เบิ่งเบิ่งต้นไม้แบบ โอ้ต้นไม้ตายครับแถวนี้เป็นเพื่อนเนาะพาพามาจาก ต้องพูดกับคนเลี้ยงงูครับบ่อนี้มันเพราะว่าบ่อนี้มันเป็นหนองสระอยู่นะครับ ไป ผมก็มานอนป่าแถวนี้นะครับตะกี้ครับ แต่ว่าผมย่างเข้าไปอีลึกๆพู้นครับ ธรรมชาติโอ้สวยงามครับ บ้านเราอำนาจเจริญ หญ้าอันนี้ก็เบิ่ง ที่เขาเอาไปเสิร์ฟน่ะมันผ่านไว้คูอะ เพิ่นเลยดอกเพิ่นก็บ่รู้ งูเพิ่นเนาะคือหลายโตแท้ ถ้าพูดแห้งเนาะเป็นดอกไม้ หญ้าเขียวขจี งาม อันนี้ก็เป็นหนองสระครับเนี่ยเป็นพายนะครับ พายตัวนี้ตั้งแต่โดนนะครับเป็นสี่สิบห้าสิบหกสิบปีแล้วบ่ น้ำบ่มีมื้อแห้งครับเนี่ย ไม้แบบนี้โอ้เห็นไม้แบบนี้แล้ว ภาพ นอนนาตะกี้ผุขึ้นมาแต่โหเลยครับเนี่ย เหมือนในภาพวาด มันในวัดอิหยังสักอย่าง ต่อไปผมก็สิเลี้ยงโง่เด้อครับบาดนี้เฮ็ดฟาร์มโง่ครับ ที่ตั้งเจอไว้ เฮ็ดฟาร์มโง่ครับ แบบเฮ็ดคือ ฝรั่งนะครับเฮ็ดแบบว่าไร่ปศุสัตว์นะครับ มีทุ่งหญ้าแล้วก็ปล่อยวัวไปกิน อะไรประมาณนั้น โอ้อากาศดีดีแถวนี้ เบิ่งว่าเหงาเดี๋ยวเดี๋ยวจักมื้อจะพาท่านผู้ชมมากางเต็นท์นอน แคมปิ้งนะครับเอาไฟมาติด กลางคืนนะครับโอ้ อยู่กับธรรมชาตินะครับ อันนี้ขี้วัว <laughs> ไปครับ ย่างกลับดีกว่า โอ้โห ไปเบิ่งบ่อนไหนจักหน่อยก็น่าเนาะ บ่ได้มาโดนละ อืม โอ้เบิ่งหญ้านี่ครับเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แบบคือมันเหมือนมันเรืองแสงได้อะ เบิ่งว่ะโอ้ โอ้มีเขียด อื้อหือทุ่งหญ้าเขียวขจี อุดมสมบูรณ์ เบิ่งว่าลายอีหลีเด้อครับหญ้านี่ งามว่ะเบิ่งเอาไปปลูกไว้อยู่เหือนที่เนาะนี่ โหเต็มหมดเลย อืมทางผู้ไปก็ต้อง ย่างไปต่ออีกก็มันจะเป็นห้วยครับ ไปเอากลับดีกว่าครับ วันนี้รู้สึก ครับเพื่อเริ่มมาไกลอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมทางช่องคนพเนจรนะครับ โอกาสหน้าเจอกันเมื่อนะครับผม สวัสดีครับ